สวัสดีครับ ห่างหายไปนาน วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวิบากกรรมของคนที่เกิดทั้งแปดวัน ที่บอกว่าแปดวันนี้คือรวมวันพุธกลางคืนไปด้วยครับ พร้อมกับวิธีแก้ไขให้วิบากกรรมนั้นลดลงครับ มาฟังกันเลยครับ วันแรกคือคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นตามตำราบอกว่าเกิดจากสิงโตหรือพญาราชสีห์ แสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง มานะบากบั่น รักเกียรติรักศักดิ์ศรี เฉลียวฉลาด มีสติปัญญาล้ำเลิศ ซื่อตรงใจกว้าง กล้าได้กล้าเสีย โกรธง่ายหายไว มักหูเบาไว้ใจคนง่าย จะได้ทุกข์ยากลำบากใจเพราะผู้อื่น เจ้าชู้ มีความมั่นใจในตัวเองสูง พูดน้อย ถ้าไม่สนิทไม่อยากจะพูดด้วย เป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ดี แต่เวลาตัวเองเกิดปัญหานั้นกลับคิดไม่ออก เอาตัวรอดไม่ได้ ในเรื่องของความรักแล้ว มักรีบเร่งมีความรัก มีเซ็กแบบถึงไหนถึงกัน อาชีพที่เหมาะสมก็คือรับราชการทหาร อยู่สำนักพระราชวัง เป็นข้าราชการจะ work สุดๆสำหรับคนที่เกิดวันนี้ การแก้ไขดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น คือให้ทำบุญค่าไฟฟ้าในวัด หรือสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์กับคนส่วนรวม เช่นโรงเรียน สมาคมต่างๆ ทำบุญกับเด็กยากไร้ ถ้าไปเที่ยวทะเล ให้หาพวงมาลัยดอกไม้สดไปหนึ่งพวงครับ กล่าวคำบูชาพระแม่คงคา ฝากทุกโศก ความเสื่อม ความไม่ดีงามต่างๆไปกับท่าน และเอาพวงมาลัยนั้นลอยไปที่ทะเล แล้วก็หันกลับโดยไม่มองทะเลอีกเลย วันต่อไปก็คือวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์ ครูบาอาจารย์กล่าวว่าเกิดจากนางฟ้า นางฟ้าก็มีคุณสมบัติก็คือสวย มีเสน่ห์ มีความอ่อนโยน มีความคิดฝัน สวยงามอ่อนไหว พูดเก่ง บางครั้งก็พูดมาก ขี้บ่นจู้จี้ ปากหวาน ชอบคิดซับซ้อน บางครั้งขาดความมั่นใจเพราะคิดมากไป ชอบอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาบงการบังคับ มีความรัก แต่ก็จะเรียกว่าร้ายในความรัก ขี้หึง เรื่องความรักร้ายทั้งผู้ชายผู้หญิงครับ คนในวันนี้เหมาะกับอาชีพที่ใช้จินตนาการ เพ้อฝัน งานศิลปะ หรือประเภทที่ใช้บริการ หรือให้บริการ การแก้ไขดวงชะตาและข้อเสียของคนที่เกิดวันจันทร์ ก็คือถ้าจะปลูกบ้านหรือที่ทำงานให้มีบ่อน้ำหรืออยู่ใกล้แหล่งน้ำเสมอ มันบริจาคถวายค่าน้ำค่าไฟวัดบ่อยๆ บริจาคเงินให้สถานศึกษา หรือหน่วยงานต่างๆที่ดูแลสัตว์เช่นสุนัขแมว มันสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ก็จะแก้สิ่งร้ายๆของคนที่เกิดในวันนี้ได้ครับ วันต่อไปก็คือผู้ที่เกิดวันอังคาร ผู้ที่เกิดวันอังคารในตำราบอกว่า เกิดจากโคหรือกระบือ จึงเป็นคนที่อดทนเข้มแข็งบึกบึนเป็นนักต่อสู้ มุทะลุฉุนเฉียว ใจกล้าบางครั้งก็บ้าบิ่น ใครชักพาไปในทางดีก็ดีได้ไปทางร้ายก็ร้ายได้ มีสไตล์เป็นของตัวเอง คิดเก่งพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมโกรธง่ายหายเร็ว เวลารักใครก็รักมากแต่เวลาเกลียดใครก็เกลียดมากเช่นกัน เป็นคนที่ขี้สงสารคนอื่นชอบช่วยเหลือคนจนบางครั้งตัวเองลำบากก็มี อาชีพที่เหมาะสมก็คือทหารตำรวจ ช่างตัดผม นักชำนาญงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกล แพทย์ผ่าตัด นักเคมี การแก้ไขวิบากกรรมของผู้ที่เกิดวันนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับของมีคมเช่นมีดโกนหนวดพระมีดทำครัวจอบเสียมยารักษาโรคอุปกรณ์การแพทย์ทำบ่อยๆครับจะช่วยให้วิบากกรรมลดน้อยถอยลง วันต่อไปก็คือวันพุธ คนที่เกิดวันพุธนั้นในตำราบอกว่าเกิดจากช้าง ช้างมีความน่ารักกิริยามารยาทงดงาม พูดจาเฉียบแหลมความจำดี มีปฏิภาณลึกซึ้ง สนใจในการศึกษา สนใจในการที่จะกินจะอยู่จะเสียจะหายจะดีจะชั่ว ปากหวานใจกว้างสุดๆทำคุณคนไม่ขึ้นอารมณ์อ่อนไหวง่าย บางครั้งขี้หงุดหงิดน้อยใจแต่ก็เป็นคนที่มีความอดทนเป็นที่สุดแต่เวลาด่าด่าเจ็บสุดๆเหมือนกัน เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออนาคตดี แต่ชีวิตรักกลับไม่ค่อยดี หากรักก็รักมากเกลียดก็เกลียดมาก ไม่มองไม่แยแส แต่ถ้าใครเอาชนะหัวใจของคนที่เกิดวันพุธได้แล้วจะยอมทุ่มเทให้คนรักเต็มที่ครับ ถึงแม้ว่ามันจะแลกมาด้วยความทุกข์ก็ตาม อาชีพที่เหมาะสมก็คือเป็นนักปราชญ์นักพูดนักบัญชีนักประชาสัมพันธ์ ออกสื่อโซเชียลเป็นครูเป็นอาจารย์นักคอมพิวเตอร์พนักงานสื่อสารทุกชนิด การแก้ไขวิบากกรรมเบื้องต้นของคนที่เกิดวันพุธ คนวันพุธเป็นดาวสื่อสารให้ทำบุญด้วยหนังสือถวายวัดให้โรงเรียนและบุคคลทั่วไปก็ได้ ซื้อมีดของมีคมจอบเสียมีดโกนโกนหนวดถวายพระให้เป็นประจำ พยายามสวดมนต์บ่อยๆ หรือนำสวดมนต์ให้กับคนอื่นจะเป็นผลดีกับตัวคนที่เกิดวันพุธมากๆครับ วันต่อไปก็คือคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสกำเนิดจากพระฤาษี ซึ่งเป็นผู้มีเมตตาเพื่อแผ่ เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม ความเลื่อมใสในศาสนา ความรอบรู้ศิลปวิทยาทั้งมวล โหราศาสตร์ จิตศาสตร์ แพทยศาสตร์ คนที่เกิดวันพฤหัสนี้เป็นแบบนี้ทุกคน ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นคนซื่อสัตย์ ขยันอดทน มีไหวพริบปฏิภาณละเอียดรอบคอบ มีความรับผิดชอบสูง ชอบสอนคนอื่น สอนไปบ่นไป ไม่ชอบให้ใครมายุ่งในชีวิตส่วนตัว อารมณ์ดีครับ แต่เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆ อารมณ์อ่อนไหวเปลี่ยนแปลงง่าย เกลียดใครก็เกลียดจริง เกลียดเข้าไส้เลยครับ เหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์ ทนายความ ผู้พิพากษา การแก้ไขวิบากกรรมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น ให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษามากๆ เช่นให้ทุนเด็กเรียนดี บริจาคทานสม่ำเสมอตามกำลังของตัวเอง ถ้าเป็นทนายความหรือผู้พิพากษา ให้หมั่นว่าคดีความแก่ผู้ยากไร้บ้าง โดยไม่ต้องคิดค่าจ้าง บริจาคหนังสือธรรมะสวดมนต์บ่อยๆ จะแก้วิบากกรรมกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้ได้ครับ โดยเฉพาะแก้ไขเรื่องการเงิน วันต่อไปก็คือคนที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์นี้เกิดจากคนธรรพ์หรือเพศทยาธร คนที่เกิดวันนี้ก็จะแสดงถึงความรักในศิลปะ บทกลอนบทประพันธ์ ความรักในดนตรี เสียงเพลง นาฏศิลป์ งานบันเทิงเริงรมย์ทุกชนิด ความยินดีในโลภเจตนา กามารมณ์ ความมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ชอบหาความสุขใส่ตัว จะเป็นคนนิ่งๆ แต่เวลาด่านี่ไฟออกปากเลยครับ เป็นคนมีจินตนาการสูง พูดจาไพเราะนุ่มนวล แต่อย่าให้โกรธ เป็นคนช่างเอาอกเอาใจ ให้ใครต่อใครหลงรัก รักสวยรักงาม เจ้าชู้ แต่คนวันนี้มีอารมณ์เป็นใหญ่ จะคิดจะทำอะไรอยู่ที่อารมณ์ เหมาะที่จะเป็นนักร้อง นักแสดง นักดนตรี ช่างเย็บปักถักร้อย ช่างวาดเขียน ช่างเสริมสวย นายธนาคาร การแก้วิบากกรรมของคนที่เกิดวันศุกร์ วิธีแก้ก็คือ ให้เป็นเจ้าภาพงานแต่งงาน หรือให้ถวายของสวยๆงามๆ แด่องค์พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี พระสุรัสวดี ถวายบ่อยๆ เช่นพวงมาลัยดอกไม้สด เลี้ยงอาหารให้เด็กยากไร้บ่อยๆ จะทำให้การเงินความรักของคุณดีขึ้นครับ วันต่อไปก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์นั้นเกิดจากเสือสิบตัว ก็เลยเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ใบหน้าจะค่อนข้างอมทุกข์สักหน่อย ช่างครุ่นคิด ตระหนี่ทีเหนียว หวาดระแวง อิจฉาริษยา ใครทำเจ็บแล้วค่อนข้างอาฆาตมาตร้าย เป็นคนที่รักอิสระ ดื้อเงียบ ถือดี เห็นนิ่งๆ แต่โมโหร้าย ถ้าพูดเรื่องความรัก เป็นคนที่มีความรักมั่นคง ชอบคนเอาใจใส่ เกลียดการโกหกและนอกใจเป็นที่สุด ทำอาชีพกสิกรรมทุกชนิดได้ผลดี หรือเป็นช่างก่อสร้าง สัปเหร่อ ผู้คุมนักโทษ การแก้วิบากกรรมสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นี้ ถ้าเจอวัดเก่าๆ ที่กำลังซ่อมแซมโบสถ์วิหารศาลา พระพุทธรูปเก่าๆแก่ๆ รีบทำบุญถวายไปเลยครับ และหมั่นไปไหว้พระพรหมขอพรทั้งหลายตามสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ หรือเจอวัดที่กำลังสร้างเมรุเผาศพ รีบทำบุญไปเลยครับ เพราะจะหนุนดวงเราให้ดีขึ้น วันสุดท้ายก็คือวันพุธกลางคืน หรือที่เราเรียกว่าวันราหู วันพุธกลางคืนเกิดจากหัวผีโขมดสิบสองหัว ก็เลยเป็นคนที่จิตใจดี ยึดถือคุณธรรม เป็นนักคิดนักพัฒนา คิดเร็วพูดเร็ว แต่การงานกว่าจะประสบผลสำเร็จมักมีปัญหาอุปสรรคให้ต้องแก้ไขอยู่เสมอ ต้องระวังเรื่องการคบเพื่อนฝูง ระวังคนประจบประแจง ให้ห่างไกลเอาไว้ คนที่เกิดวันนี้จะมักหมกมุ่นเกี่ยวกับการพนัน สิ่งยั่วย้าวทางอบายมุข การผิดศีลธรรม ให้หลีกเลี่ยงการทำสิ่งผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรม การแก้วิบากกรรมสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือ ให้หมั่นบูชาพ่อแก่ฤาษี พระราหู หลวงปู่ทวด เจ้าแม่กวนอิม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นผู้หญิง เช่นพระแม่อุมา พระลักษมี พระสุรัสวดี ขอพรท่านให้สำเร็จผลในสิ่งที่ตัวเองต้องการ จบกันไปแล้วครับ การแก้ไขวิบากกรรมสำหรับคนที่เกิดทั้งแปดวัน รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน จะได้มีแรงใจนำเสนอสิ่งดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ